อ่าต่อไปมามองในโจทย์ในที่เป็นลักษณะของตัวดำเนินการหรือ operation ในลักษณะนี้นะครับที่จะมีในข้อสอบภาคกในปีปัจจุบันนี้เนื่องจากออกมาในลักษณะของการทำข้อสอบคล้ายๆกพมันก็จะเจอลักษณะแบบนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือเราจะต้องเชื่อฟังเงื่อนไขทั้งสองเงื่อนไขที่อยู่บริเวณสองบรรทัดนี้ให้ได้ก่อนว่าเราจะต้องหาความสัมพันธ์ที่มองตัวเลขสองตัวนี้นะครับมีลักษณะของการกระทำชำเรา <laughs> พูดพูดซะน่ากลัวเลยนะเป็นลักษณะของการ ดำเนินการกันนะครับบวกลบคูณหารยกกำลังถอด square root อะไรก็ได้เราพิจารณาว่าสองประเด็นนี้เข้าข่ายในลักษณะเงื่อนไขใดแล้วเราก็จะนำมาใช้กับตัวที่อยู่ ตรงนี้เพื่อหาคำตอบของเรานั่นเองนะครับข้อนี้นั้นสิ่งที่เราจะพิจารณานะครับแล้วก็ค่อยๆพิจารณากันก็คือเราจะเห็นว่า สิบกับสิบสี่นั้นเป็นตัวเลขที่มีค่าใกล้เคียงกันนั้นถ้าเรามีการคูณน้อยๆหรือบวกลบคูณหารน้อยๆน่าจะเป็นตัวเลขพวกนี้ได้โดยไม่ต้องอาศัยเลขยกกำลังนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับถ้าเรามาลองพิจารณากันดีๆนะครับเราก็จะพบในลักษณะนี้นั่นเองคุณครูลองมาพิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อนี้เราต้องการสิบแปดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นก็คือตัวเลขตัวแรกนั้นก็คือเลขสิบ เลขสิบถ้าเราลองสองคูณเข้าไปนะครับจะกลายเป็นยี่สิบ ยี่สิบกับสี่ทำไงจะได้สิบแปดครับก็เปลี่ยนตัวเลขตัวนี้ครับเลขสี่นั้นให้กลายเป็นอยู่ในเครื่องหมาย square root ครับนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นยี่สิบลบกับ square root สี่ก็คือลบสองนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบตัวนี้คือสิบแปดอ่ะแปลว่าเราค่อยๆจะเห็นภาพถัดมาครับถ้าเราเอาแปดไปคูณสองตามกระบวนการเดิมก็จะกลายเป็นสองคูณแปดซึ่งได้เท่ากับสิบหกถูกต้องไหมครับ แล้วก็สิบหกตัวนี้ถ้าลองไปใส่ square root หรือถอดรากสิบหกออกมาผลลัพธ์ก็จะได้ออกมาเป็นเลขสี่นั่นเองดังนั้นถ้าเราเอาสิบหกนะครับลบกับสี่ สิบหกลบสี่ก็จะมีค่าเท่ากับสิบสองซึ่งตรงประเด็นกับสิ่งที่เราคิดไว้ทั้งสองเงื่อนไขนี้นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราจะมาพิจารณาสรุปเงื่อนไขของเราก็คือตัวสองบรรทัดแรกนะครับก็ควรจะเกิดจากเงื่อนไขที่บอกว่าอะไรครับเอาสองไปคูณกับตัวหน้าแล้วลบด้วย square root ตัวหลังนั่นเองนั้นเราก็จะนำเอาสิ่งที่เราได้ตัวนี้ครับมาเป็นข้อสรุปแล้วใช้กับตัวเลขห้าทำเครื่องหมาย operation ตัวนี้ดำเนินการกับเลขเก้าผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นน่าจะประมาณนี้นะครับนั่นก็คือสองนั้นจะถูกคูณด้วยห้าก็คือตัวเลขตัวหน้าแล้วลบด้วย square root ที่เป็นเลขเก้าผลลัพธ์ออกมาก็จะกลายเป็นสองคูณห้าได้สิบลบกับ square root เก้าก็คือมีค่าเท่ากับเลขสามนั่นเองมันสิบลบสามก็น่าจะเป็นเลขเจ็ดคำตอบจึงตอบสวยๆในช้อยข้อขอไข่นั่นเองโอเคนะครับ อ่าประเด็นถัดไปครับอาจจะมาในแนวนอกเหนือจากข้อสอบที่เป็นคณิตศาสตร์บ้างเล็กน้อยนะฮะแต่อยู่ในลักษณะของการเชื่อมประโยคหรือการให้เหตุผลนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เลยจึงนำมาฝากกับแฟนๆคณิตสกิดต่อทุกท่านครับสำหรับในข้อนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของอ่าการต่อหรือการมองหาความสัมพันธ์ของตัวคำหมายความหมายของคำนะครับที่อยู่ด้านหน้ากับตัวที่อยู่ด้านหลังต้องมีความสัมพันธ์ในแนวลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นข้อนี้นั้นโจทย์บังคับให้เป็นความยากเข้ามาก็คือมีสอง step ครับก็คือ step แรกให้หาตัวนี้ กับ step ที่สองก็คือให้พิจารณาตัวที่สองด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้หรือวิธีการนะครับเราลองมาใช้ choice หรือตัวตัวคำตอบของเราแต่ละข้อนั้นมาลองแทนดูแล้วลองดูซิว่าข้อไหนมันให้ความหมายหรือความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกันไปเป็นเป็นแนวเดียวกันนั่นเองนะครับข้อนี้อันดับแรกลองพิจารณาครับอาหาร ถ้าเราจะพิจารณาที่ทำนะครับอาหารคือเราต้องทำอาหาร เราทำ น้ำเราดื่มอ่าฟังดูก็มีลักษณะ คล้ายๆว่าจะเป็นไปได้นะครับต่อไปถ้าอาหาร เราหิว น้ำแข็งเราดื่มน้ำแข็งเราดื่มก็ไม่น่าจะใช้ความหมายนี้ได้งั้นขอไข่น่าจะตัดทิ้ง อาหาร เรากิน น้ำเราดื่มอ่างั้นกอไก่กับคอควายจะเห็นว่ามีความใกล้เคียงกันนะครับต่อไปครับข้ององูน้ำเราหิวข้าวเราดื่มอันนี้ก็คงไม่น่าใช่ก็ตัดทิ้งไปเหลือสองประเด็นสองช้อยคือข้อกอไก่กับคอควายคุณครูท่านคิดว่าข้อไหนครับถ้าเราจะมาลองวิเคราะห์ดีๆนะครับข้อนี้นั้นจะเห็นว่าน้ำทั้งสองที่อยู่บริเวณนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัดทิ้งหรือใช้ประเด็นนี้ตัดออกไปได้เลยมาดูที่ว่าคำว่าทำกับคำว่ากินนั้นเราจะใช้ตัวไหนนะครับซึ่งจะเห็นว่าถ้าอาหารเรากินแปลว่าเรากำลังใช้ลักษณะของตัวที่เรามีนั้นเอามาอุปโภคบริโภคใช่ไหมครับดังนั้น ดื่มก็เป็นกริยาเช่นกันนะครับที่เป็นลักษณะของการกินเข้าไป ดังนั้นข้อนี้ความหมายก็คือมันน่าจะสอดคล้องหรือสอดรับกับข้อคอควายมากกว่านะครับที่จะเป็นข้อกอไก่เนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเฉลยในช้อยข้อขอควายนั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปครับเรามาดูในการพิจารณาตัวเลขนะครับที่เป็นลักษณะของอนุกรมตัวเลขที่มีลักษณะหาต้องหาความสัมพันธ์เพื่อที่จะไปต่อในส่วนของช่องสี่เหลี่ยมได้นั่นเองข้อนี้นะครับไม่พูดเยอะอันดับแรกสิ่งที่ทุกคนจะมองเห็นก็คือถ้าทุกคนลองมองลักษณะนี้นะครับก็คือสองกระโดดไปสาม สามกระโดดไปนี่ตัวนี้เรามองเห็นความสัมพันธ์ของตัวเลขที่มันยังไม่เยอะมาก ถูกต้องไหมครับสิบเก้าแต่ครูจะมามองว่าเห็นไหมครับจากเจ็ดกระโดดมาเป็นเลขหนึ่ง ร้อยสิบสอง ตัวนี้จะเห็นว่ามันก้าวกระโดดขึ้นมาตั้งเยอะนะครับดังนั้นวิธีการที่เราจะมามองเป็นลักษณะความสัมพันธ์ของการพิจารณาทีละชั้นอย่างเงี้ยมันคงเป็นไปได้ยากนั่นเองงั้นข้อนี้น่าจะมีลักษณะของการบวกลบคูณหารอะไรมากระทำกับตัวเลขที่เรามีนั่นเองนะครับซึ่งข้อนี้นั้นถ้าเราจะลองพิจารณานะครับข้อนี้นั้นอยากจะอธิบายและนำเสนอเพื่อนๆสมาชิกดังต่อไปนี้ครับนั่นก็คือถ้าเราพิจารณาตัวนี้ครับ ตัวนี้นั้นสองมาหาสามเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาแค่หนึ่งถ้าเราจะลองค่อยๆพิจารณาก็คือสองนั้นน่าจะคูณหนึ่งไม่เอ่ยแล้วก็บวกกับหนึ่ง สองคูณหนึ่งเป็นหนึ่งไอ้สองคูณหนึ่งเป็นสองครับแล้วก็บวกอีกหนึ่งได้สามนั่นเอง ตัวถัดมาก็คือตัวนี้ถ้าเรามองเป็นสามคูณสองซึ่งก็จะได้แค่หกถ้าเราเอาไปบวกสองอีกทีก็จะกลายเป็นแปดเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็คือเอาเลขแปดครับคูณสาม แล้วก็เอาไปบวกกับสามครับแปด สาม ยี่สิบสี่แล้วครูก็เอาไปบวกกับตัวเลขสามก็จะได้ยี่สิบเจ็ดแปลว่าสิ่งที่เราทำมานั้นถูกทางแล้วครับนั่นก็คืออะไรเอ่ยเรากำลังพิจารณาว่าเอาตัวเลขที่เรามีนะครับสองก็คือเอาสองไปไว้ข้างบน แล้วคูณหนึ่งบวกหนึ่ง สามที่มีตัวนี้ครับนั่นก็คือเอาไว้ตรงเลขสามตัวนี้แล้วก็คูณสองบวกสอง แปดตัวนี้ครับนั่นก็คือแปดตรงนี้แล้วก็คูณสามบวกสามฮะที่ต่างได้เลยว่าตัวถัดไปนะครับที่กำลังจะเขียนลงไปในที่นี้ก็คือบริเวณนี้นั้นเกิดจากการที่เรามียี่สิบเจ็ดนั้นต้องเอาไปคูณกับสี่ครับและบวกกับสี่ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องซะด้วยนะครับดังนั้นตัวสุดท้ายเราก็จะดิ้นไม่ได้แล้วนะครับนั่นก็คือต้องเป็นลักษณะเอา หนึ่งร้อยสิบสองนะครับไปคูณกับห้า แล้วบวกกับห้าอีกทีตามลักษณะที่โจทย์กำหนดมาก็แล้วกันนั้นข้อนี้นั้นทำการคูณเลขนะครับเรน ตัวนี้นะครับเมื่อคูณกันจะได้ออกมาเป็น ห้าร้อย ก็จะออกมาเป็นหกร้อย ห้าร้อยหกสิบโทษทีครับได้ห้าร้อยหกสิบแล้วก็บวกกับห้าเข้าไปมันคำตอบของเราข้อนี้ก็จะกลายเป็นห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งอยู่ในช้อยข้อขอควายนั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูโจทย์ที่อยู่ในลักษณะของการนับขาอีกสักข้อหนึ่งด้วยนะครับนั่นก็คือข้อนี้ครับโจทย์นั้นเขาบอกว่าไก่เจ็ดตัวนะครับจะมีขาเท่ากับวัวจำนวนหนึ่งแล้วก็ถ้าขาวัวนั้นไปเท่ากับจำนวนนกทั้งหมดครับอยากทราบว่านกนั้นมีทั้งหมดกี่ขานั่นเองข้อนี้วิธีการนะครับเราก็ค่อยๆไล่ภาพสเต็ปของเราว่าไก่นะครับจะมีจำนวนทั้งหมดเจ็ดตัว แล้วมีขาเท่ากับจำนวนวัวไก่เจ็ดตัวจะมีขาเท่ากับสิบสี่ขา แปลว่าวัวของเราก็จะเชื่อมโยงกับสิบสี่ตัวนี้ครับแปลว่าวัวมีอยู่สิบสี่ตัวนั่นเอง เมื่อวัวมีอยู่สิบสี่ตัวนะครับครูก็จะได้ว่าในลักษณะของการดูขาของวัวก็เอาสี่คูณเข้าก็จะกลายเป็นหกสิบสี่ขานั่นเอง อ่านโจทย์ต่อไปนะครับเขาจะบอกว่าจำนวนขาของวัวนั้นมีค่าเท่ากับนกจำนวนนกเพราะฉะนั้นนกก็จะมารับช่วงต่อครับโดยการเอาหกสิบ สี่ขาตัวนี้มากลายเป็นนกหกสิบสี่ตัว อยากทราบว่านกมีทั้งหมดกี่ขาก็คือตัวนี้ครับหกสิบสี่คูณสองเข้าไปจะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนั่นเองซึ่งไปอยู่ในช้อยข้ององูนะครับ ครับต่อไปเรามาดูในข้อนี้นะครับเป็นโจทย์ที่เก่งมาให้คุณครูหลายๆท่านโดยเฉพาะนะครับซึ่งคุณครูหลายท่านน่าจะเจอสูตรหรือวิธีการคิดของข้อสอบในลักษณะนี้ไปพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพิจารณากันต่อนะครับข้อนี้นั้นคุณครูจะเห็นว่าโจทย์นั้นเขาบอกว่าอย่างนี้ครับถ้านะครับมีคนสามคนนะครับปลูกทุเรียนครับช่วงนี้ <laughs> เป็นช่วงหน้าที่จะปลูกทุเรียนแล้วกำลังได้กินทุเรียนหอมๆครับครูครับ คนงานสามคนนะครับปลูกทุเรียนหนึ่งไร่นะครับใช้เวลาสามวันโอ้ต้องใช้การขุดการอะไรแน่นอนนะฮะเพราะว่าถ้ามีคนงานหกคนนะครับแล้วก็ปลูกทุเรียนจำนวนสิบสองไร่จะต้องใช้เวลากี่วันเพราะฉะนั้นข้อนี้ผมเรียกโจทย์ลักษณะนี้ว่าโจทย์ลักษณะของ คนวันงานหรือวันแรงงานแล้วกันนะครับเป็นลักษณะโจทย์วันแรงงานอ่าเขียนเป็นภาพสั้นๆว่าเป็นวันแรงงานแล้วกัน วันแรงงานในที่นี้นะครับก็คือตัวเลขเขาจะกำหนดมาให้ห้าตัวคุณครูลองสังเกตนะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่แล้วก็ตัวที่ห้าถ้าใครเห็นโจทย์ลักษณะวันแรงงานแล้วมีห้าตัวแบบนี้นะครับเป้าหมายชัดเจนได้เลยว่าคุณครูสามารถจับมาใช้ในสูตรวันแรงงานได้เลยซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะให้สูตรวันแรงงานไปนะครับนะครับนั่นก็คือสูตรวันแรงงานนั้นก็จะมีลักษณะก็คือให้เราเขียนแบบนี้นะครับก็คือให้เขียนคอหนึ่ง คูณกับวหนึ่ง แล้วให้หารด้วยงอหนึ่งครับคุณครูครับแล้วจับไปเท่ากับคอสองนะครับคูณกับวสอง แล้วก็หารด้วยงอสองแบบนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตัวคอตัววตัวนี้นะครับมันก็จะมีความหมายอยู่ก็คือตัวคอหมายถึงคนนะครับว่าทำกี่คน เนาะวก็คือกี่วัน นะครับ แล้วก็ปริมาณงานของคุณครูนั้นเป็นอะไรซึ่งข้อนี้นั้นหน่วยเป็นไร่นั่นเองเนาะเมื่อได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วคุณครูก็จะลองแทนค่าแล้วหาคำตอบข้อนี้ถามว่าต้องใช้เวลากี่วันนั่นก็คือพูดง่ายๆก็คือเรากำลังจะหาตัวแปรวสองนั่นเองเนาะคุณครูลองแทนค่าให้หมดครับคุณครูก็จะได้ตัวเลขออกมาประมาณนี้ครับนั่นก็คือมีคนงานสามคนแปลว่าตัวนี้คือคอหนึ่งครับคุณครูครับใส่สามไว้ก่อน นะครับแล้วก็มีการปลูกทุเรียนด้วยนะครับหนึ่งไร่มันปลูกทุเรียนหนึ่งไร่ของคุณครูนะครับก็จะไปอยู่ในส่วนที่เป็นลักษณะของ งานนะครับเพราะฉะนั้นงานคือเลขหนึ่งใส่ไว้ตรงนี้ครับส่วนวันคุณครูก็ใช้ไปเลยว่ามันคือสามวันก็เขียนเลขสามไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้น step ของด้านขวามือครับมีคนกี่คนเอ่ยนั่นก็คือหกตัวนี้ครับแปลว่าหกก็คือคสองเขียนหกไว้ตรงนี้ครับคูณกับวสองคือสิ่งที่โจทย์ถามหาแปลว่าเรายังไม่ทราบค่า นะครับแล้วก็หารด้วยนะครับปลูกทุเรียนสิบสองไร่ตัวนี้คืองานที่เราต้องทำ ก็จะได้ step ออกมาแบบนี้นั่นเอง อ่าโอเคนะครับเมื่อได้แบบนี้เสร็จปุ๊บคุณครูก็ทำการคูณไขว้หรือหาค่าของวสองได้เลยนั่นเองวสองของเราอยู่บริเวณนี้นะครับตัวไหนตัดทอนได้ก่อนครับนั่นก็คือหกกับสิบสอง หก หนึ่งเป็นหก หก สอง สิบสองจากนั้นสองที่หารอยู่ตัวนี้ครับคุณครูคูณไขว้มาทางด้านซ้ายมือก็จะกลายเป็นฝั่งนี้มีสามกับสามอยู่แล้วครับเจอกันกลายเป็นเก้า เก้าคูณกับสองที่เพิ่งถูกนะครับโยกมาก็จะกลายเป็นวสองซึ่งมีค่าเท่ากับเลขสิบแปดนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของเราข้อนี้อยู่ในช้อยข้ององูนะจ๊ะโอเคนะ ถัดมาครับครูครับก็มาดูในโจทย์ของเรื่องของเลขยกกำลังเช่นเคยแต่เป็นโจทย์ที่มีความซับซ้อนแล้วก็โจทย์ในข้อสอบกพค่อนข้างที่จะชอบออกแนวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราที่เป็นคนสพฐนะครับที่จะลุยก่อนก็คุณครูสามารถที่จะลองเตรียมความพร้อมตรงนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยเนาะสำหรับวิธีการพิจารณาของข้อนี้นะครับเราก็ไปดูที่ตัวเลขฐานก่อนซึ่งจะเห็นว่าจริงๆแล้วแปดสิบเอ็ดกับสามนั้นมันมีเลขฐานที่เป็นตัวเดียวกันอยู่ก็คือแปดสิบเอ็ดมองให้เป็นสามยกกำลังสี่ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับตัวเลขที่เป็นหกร้อยอ่าตัวหกร้อยยี่สิบห้าตัวนี้นะครับเราสามารถมองให้เป็นลักษณะของเลขห้าแล้วยกกำลังได้เช่นกันเพราะฉะนั้นข้อนี้เราสามารถทำฐานให้เท่ากันได้นั่นเองนะครับโดยวิธีการของเราก็คือคุณครูก็ไปพิจารณาที่ตัวแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดนั้นก็คือสามคูณกันสี่ตัวนะครับดังนั้นแปดสิบเอ็ดตัวนี้ผมเขียนให้ใหม่เป็นสามยกกำลังสี่แล้วกันแล้วก็ก็จะมี x อยู่ข้างบนด้วยนะครับ แล้วคุณครูก็จับมันเท่ากับสามยกกำลังแปดเห็นไหมครับว่าตัวนี้คุณครูจะได้ว่าสามยกกำลัง สี่เอ็กซ์ จะมีค่าเท่ากับสามยกกำลังแปดได้ก็ต่อเมื่อ สี่เอ็กซ์ ข้างบนของเราที่มีตัวนี้ครับกับตัวเลขแปด ก็จะต้องมาเท่ากันนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะจับตัว สี่เอ็กซ์ ครับ มาเท่ากับเลขแปดแล้วแก้สมการหาค่า x ครับก็จะได้ว่าตัวนี้ x มีค่าเท่ากับแปดหารด้วยสี่ตัดทอนปึ๊บปึ๊บปั๊บออกมาก็จะได้เป็นเลขสองนั่นเองเพราะฉะนั้น x ของเรามีค่าเท่ากับสองโอเคนะครับจากนั้นเรามาพิจารณาที่บริเวณก้อนที่อยู่ด้านหลังครับนั่นก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้ายกกำลังด้วย สามวาย มีค่าเท่ากับหกร้อยยี่สิบห้าประเด็นตัวนี้นะครับอยากให้มองที่ตัวสามอ่าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถ้าเรามองให้เป็นเลขยกกำลังนะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นห้ายกกำลังสามถูกต้องไหมครับแล้วก็ทำการคูณกับ สามวาย ที่อยู่ตัวด้านนอก จับมาเท่ากับตัวเลขตัวนี้ครับนั่นก็คือ ห หกร้อยยี่สิบห้า นะครับนั่นก็คือห้ายกกำลังสี่นั่นเอง เนาะดังนั้นวิธีการพิจารณาของข้อนี้นะครับตามสมบัติของเลขยกกำลังนะครับเราเห็นว่ามีตัวเลขที่ซ้อนกันอยู่ตรงนี้ครับที่อยู่ตัวนอกและตัวใน วิธีการก็คือเราสามารถจับคูณกันได้เลยนั้นตัวนี้คำตอบของเราก็จะออกมาเป็นห้ายกกำลังด้วย เก้า วาย ครับก็จะจับมีค่าเท่ากับห้ายกกำลังสี่ดังนั้นอย่างที่บอกไปก็คือตัวเลขที่มีฐานเท่ากันแล้วจะทำให้ตัวเลขข้างบนเท่ากันได้แปลว่าอะไรครับ เก้า วาย กับเลขสี่ตัวนี้จะต้องจับมาเท่ากันนั่นเองดังนั้น เก้า วาย มีค่าเท่ากับสี่อยากได้ค่า y ครับย้ายสมโนครัวอีนาเก้าที่คูณอยู่ไปหาร y ก็จะออกมาเป็น สี่ส่วนเก้านั่นเองคุณครูก็ลองนำเอาสี่ส่วนเก้าไปแทนในนี้นะครับ เก้า วาย บวก x ของเรานะครับก็จะมีค่าเท่ากับเก้าคูณกับ y ก็คือสี่ส่วนเก้า แล้วก็บวก x ก็คือเลขสองครับดังนั้นเก้าที่อยู่ตัวบนกับตัวล่างตัวนี้สามารถที่จะตัดทอนกันได้ก่อนเลย ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือนำสี่นะครับไปบวกกับสองซึ่งคำตอบจะได้เป็นหกอยู่ในช้อยข้อขอไข่นั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูโจทย์ในข้อนี้กันนะครับจะเห็นว่าโจทย์ในข้อนี้นั้นนะครับเขามีการกำหนดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดหนึ่งคูณหนึ่งครับความหมายก็คือบริเวณนี้ครับเขากำหนดมาให้เราหกรูปต่อกันในลักษณะทรงนี้นะครับ สามารถที่จะมองให้อยู่ในลักษณะของการมองเป็นภาพรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแบบใดก็ได้นะครับเสร็จที่หนึ่งชวนคุณครูคิดแบบนี้ครับนั่นก็คือชวนคุณครูคิดว่าถ้าเรามองเป็นหนึ่งคูณหนึ่งคำว่าหนึ่งคูณหนึ่งหมายถึงอะไรครับความยาวด้านนี้กว้างหนึ่งตรงนี้ยาวหนึ่งประมาณนี้นะครับดังนั้นถ้าหนึ่งคูณหนึ่งเราก็จะนับเป็นก้อนๆไปคุณครูก็จะนับได้ว่าตัวนี้คือก้อนที่หนึ่งครับก้อนที่สองก้อนที่สามก้อนที่สี่ก้อนที่ห้าแล้วก็ก้อนที่หกแปลว่ามีทั้งหมดหกรูปครับถ้าเรามองแบบนี้ต่อไปคุณครูมองแบบ สองแถวแล้วหนึ่งหลักมีไหมครับสองแถวหนึ่งหลักหมายถึงอะไรเอ่ย มองแบบนี้ครับนั่นก็คือตัวที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับเราจะเห็นว่าจำนวนแถวก็คืออย่างนี้ครับสองแถวหนึ่งหลักก็คือแนวนี้เลยเห็นไหมครับส่วนแนวนี้เขาเรียกว่าแถวดังนั้นรูปที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ รูปที่สองก็อยู่ตรงนี้แปลว่ามีสองรูปนั่นเองอ่าต่อไปเมื่อสองคูณหนึ่งมีหนึ่งคูณสองก็น่าจะมีเช่นกันใช่ไหมครับหนึ่งคูณสองคุณครูมองได้แบบนี้นะครับก็คือรูปที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ ไหมครับหนึ่งแถวแต่สองหลักอ่ารูปที่หนึ่งอยู่นี่ครับเลื่อนมาอีกนิดนึงรูปที่สองจะเป็นรูปนี้ รูปข้างล่างคือรูปที่สามแล้วเลื่อนไปอีกหนึ่งช่องก็จะเป็นตรงนี้เป็นรูปที่สี่แปลว่าลักษณะนี้มีอยู่สี่รูปครับอ่า แล้วต่อไป หนึ่งคูณสอง สองคูณหนึ่งเอาไปแล้วงั้นหนึ่งคูณสามบ้าง หนึ่งคูณสามก็คือหนึ่งแถวแต่สามหลักก็คือบริเวณนี้ครับ แถวเดียวแบบนี้แต่สามหลักครับหนึ่ง สอง สามดังนั้นรูปที่หนึ่งอยู่บริเวณนี้ครับรูปที่สองอยู่บริเวณด้านล่าง เห็นนะครับดังนั้นมีอยู่ทั้งหมดสองรูปด้วยกัน หมดหรือยังเอ่ยมองผิวเผินนะครับคุณครูก็จะเห็นว่าน่าจะไม่มีแล้วแหละก็หมดแล้วถ้าคุณครูรวมกันตั้งแต่ตอนนี้เลยครูก็จะได้คำตอบมาเป็นสิบสี่ซึ่งยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะครับเนื่องจากอย่าลืมว่าข้อนี้นั้นโจทย์บอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จริงแต่สี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นสามารถมองให้เป็นจัตุรัสได้ด้วยดังนั้นข้อนี้ท่านครูพิจารณาดีๆคุณครูจะเห็นว่าตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้นั้นมีลักษณะของสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เป็นลักษณะกว้างสอง แล้วก็ยาวสองแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นรูปอีกรูปหนึ่งที่สามารถที่จะพิจารณาได้ก็คือสี่เหลี่ยมรูปนี้นั่นเองดังนั้นเราก็จะเขียนออกมาเป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้ครับก็คือสองคูณสองมีค่าเท่ากับ หนึ่งรูปนะครับหมายถึงว่ามีลักษณะนี้อยู่แค่หนึ่งรูปดังนั้นสิริรวมให้หมดครับบริเวณนี้นะครับถ้าเรารวมกันให้เสร็จสิ้นคำตอบออกมาก็จะเป็นสิบห้าในช้อยข้อ งองูนั่นเองโอเคนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีแนวทางหรือเป็นประโยชน์ให้กับคุณครูหลายๆท่านได้ศึกษานะครับยังไงฝากไปติดตามช่องคณิตสกิดต่อมที่เป็นเพจในตัวของ แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในส่วนของการอธิบายรายละเอียดต่างๆอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ